ดวงไม่ดีนะ ไป
ดวงไม่ดีเหรอ
รดน้ำมนต์ไม่ได้ เดี๋ยวเอาให้ เอาไหม่ล่ะลูกศิษย์ข้า
หลวงพ่อผมได้ยินว่าไอ้ไอ้นี่ด่าผมอะ
อ๋อ
จริงจริงเปล่ามันฟันทิ้งแน่
เดี๋ยวข้าให้พลังพิเศษนะ ไปนินทามันกลับเลย
เฮ้ยจริงด้วยพลังวิเศษ
พอนินทามากลับ แล้วถ้ามัน จามนะ
อ่าอ่าอ่า
แปลว่ามันอะ
อ่าผมให้แล้วผมให้แล้วผมให้แล้ว
ดินชาคุณ แต่ว่าถ้ามันไม่จามแปลว่ามันไม่ได้ดินทา และเจ้าก็สามารถ
เฮ้ยพวกเขาพ่อตีแล้ว
แอนเจ้า
เออกินไป
สามารถสั่งมันได้ด้วยนะ ถ้า ให้มันดมกลิ่นอันนี้จากปากเจ้า
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะขี้เหรอเฮ้ยได้มาแล้ว
น้ำมนต์ เอาไปดิเอาไปเลย
เป็นก้อนเลยอ่ะน้ำมนต์อะไรเนี่ยดำๆอย่างงี้
ใช่ น้ำมนต์พิเศษ
น่า
ผลิตเองไงล่ะ
เดี๋ยวนะผมพ่อผลิตเองเนี่ยน้ำมนต์เนี่ย
ใช่ ถ้ามันผลิตเองมันศักดิ์สิทธิ์ได้ไงล่ะ
โอ้ <laughs> เออเออเอ้ยทุบทำไม อันนี้เป็นดมไป อีแปะแปะแปะนี่ย้ำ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 
ว่าไง ในท่าน
เอ้ยมือเละหมดเลย
ใน ในท่าน
ผมเป็นใคร
ว่าไงในท่าน
เออ เมาแล้ว
ว่าไงในท่านไข่
เมา ผมไปดมมาแล้ว
ในท่านไข่เมาดมมาแล้ว
เออ อ้า
อะไรวะ
ไปละ เดี๋ยวผมขังไว้นั่นแหละ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวลูกศิษย์ข้า ข้าจะบอกอะไรสักอย่างนะว่าถ้ามันสั่ง มันจะอยู่ในเวลาสั่งเจ้าอ่ะได้แค่ห้าวิ
ที่ผมวางขนาดนี้ไม่น่าจะว่างนะไม่น่าไม่น่าจะห้าวิแล้วห้าชั่วโมงเลย
เดี๋ยวมันก็จะคืน เดี๋ยวมันก็คือจะคืนสติกลับมา เอ้ย
เฮ้ย วางของออกมาเนี่ยเอาของผมอะเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิจงอะไรเนี่ยเอาให้ผมหมดเลย
อ่าไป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 เก๋
เอ้ยขโมยอ่ะ
เอาไป
เฮ้ยใครสั่งสอนวางงี้
<laughs> เอาแม่สั่งสอนให้มา
เอาอย่างนี้เอากับผมได้ไหมเนี่ย
เอาเลย
เอาระเบิดไงเดี๋ยวระเบิดทิ้งเลย
เอายาพาราไหมล่ะเนาะ
เออยาพาราผมสองเม็ดก็ดีถุยอะไรเนี่ย
ยาพารา คือค่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรไม่ต้องมองหาเรื่องแล้วอยากดู
ไม่ได้ไม่ได้ออก
ไปกินแกตีเลย
<laughs> เอาไป
<laughs> ไม่ไม่ผมอยากสร้างเองผมมาแค่
ไม่นี่บ้านผมนะ
ไม่ไม่
แล้วก็ขุดนี่ให้ผมหน่อยสิ ผมอยากได้เตาเผาสามอันนานนะอยากได้แล้ว
เออเออไม่
ความฝัน
โอ
เอ้ออยากซื้อโมเดลอะ จะกิ้งตัวนี้ว่าจะตั้งได้นี่แหละ เอ
เก๋
อ จุดตะกิ้งเราจะนอนตรงนี้เราจะร้องด้วยอ้า
เอานิ้วนี้ไปนิ้วกลาง
อ้า ขอละ
ไอ้ไกลตีเลยเออ
อยากตั้งอยากตั้งอยากตั้งเลย
แล้วก็สร้างมันใหญ่กว่านี้ดิปวดบ้าเลยอยู่แค่นี้ ไม่ติด
อ่ะได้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 
อ้าว
ไม่สวยอ่ะ
ขี้เกียจขี้เกียจตบหัวที่แม่ง เข้าหมับแม่ง
แต่มันไม่สวย
เอาไหม
มันยังไงเอาไม่ไม่เป็นไรผมผมแค่พูดเล่น
ขยายหน่อยเด้อขี้ห่วงที่เหรอห่วงไม้เหรอให้ไปตั้งหลายกอง
มันก็ต้องแนวตีนเล็กไหมล่ะบ้านเราเล็กขนาดนี้
อื มอ๋อแมงสาบอยู่เหรอ แมงสาบตัวเดียวก็ อยู่ได้เสียงสองสามคนเอง
อ่ะผมขยายแค่หนึ่งบล็อกพอ
เออให้ยังดีเหรอ
<laughs> มันใหญ่เกินได้ไหมอ่ะ หนึ่งบล็อก
เออ
หนึ่งบล็อก
ขยายตรงนี้ไปด้วยดิขยายตรงนี้เป็นหนึ่งบล็อกอีกหนึ่งบล็อกอ่ะ
ไม่ได้มันไม่ได้
ขยายแล้วแม่ทำไมแม่ตั้งนะ
เกิน มันไม่สม่ำเสมอกัน
ไม่สม่ำเสมอเรา
นี่ มันสม่ำไม่เสมอกัน
ไม่สม่ำเสมออะไร
นี่กูจะเปิดร้านขายของวะเนี่ย
ว้าย
อ่าอย่ายื่นให้มึงบล็อกพอ
เออหนึ่งบล็อกพอ
อย่าขุดตรงนั้นสิ
ฮะเอาไป
เอาไม่เป็นไร เออโดนยัดเยียดอ่ะ
เอาไปไปบาย
พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
<laughs>
ตัดเยอะแยะเลยอ่ะ
ทำพื้นเลย
นับบล็อกหินนะบล็อกกันนั่นน่ะ
ค่อยขุดเรามาเปลี่ยน
ไงแบบนี้เดียว เออ
ด้วย
เอาแบบนี้ไปนะ เฮ้ยก็สวยนะ ตรงนี้มันยืนมากมันอยากเป็นยืนมาเลยอ่ะ ประท้วงได้ไหมอ่ะ
พูดไหนนะ
ไม่ได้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  อืม เฮ้ยเจ๊เอาหานมาดิ อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เจ๊เหรอ ถาม
เอาบอกว่า <laughs> เออเรียกอะไรเออเออ
อะไร อะไรมี
เออแม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าอย่าหารเปล่า